มีคนมาให้ศิษยาภิบาลขับผี อย่าเพิ่งหัวเราะนะ <laughs> อย่าเพิ่งหัวเราะเก็บไว้ก่อน อ่ะ เขาอาจารย์ ไปขับผีที่บ้านหนูหน่อย เห็นผีทุกมุมเลย ไปห้องน้ำก็เห็นตักขันน้ำมาก็เห็นไปหน้ากระจกแต่งหน้าก็เห็น ศิษยาภิบาลเอะใจ เดี๋ยวก่อน ได้ถามว่าไอ้ ทุกครั้งที่เห็นเนี่ย มัน เอาประมาณนี้ จบแล้วจบแล้ว ก็ทุกครั้งที่เห็นเนี่ยมันเห็นที่กระจกเงาเห็นสะท้อนสะท้อนศิษยาภิบาลเลยเอะใจเออชัด ชัด จบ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  โอเคต้องการให้เอนโดรฟินพี่น้องหลั่ง พอมันหลั่งแล้วเวลารับพระวจนะก็จะง่าย เห็นไหมถ้ามัวแต่ให้คอร์ติซอลหลั่งคือสารปนเปื้อนเข้าไปแล้วเวลาเรารับพระวจนะมันก็เครียด เอาละ ชั่วโมงที่ห้านะครับหัวข้อสุดท้ายคือท่าทีเพื่อพี่น้องจะไปปรับ ทิศทางของตัวเองนิดๆหน่อยๆนะฮะเพื่อให้ได้รับบำเหน็จของพระเจ้าอย่างเต็มขนาดนะครับ มันเป็นเรื่องฝันร้ายของคนที่ไม่ทำอะไรเลยแต่คิดว่าจะได้รับเพราะว่าพระวจนะบอกชัดเจนว่ามันได้รับเพราะว่าเรากระทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเราจะอ่านพระวจนะตอนนี้ร่วมกับโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เพราะว่าความเชื่อเกิดจากการได้ยินเนี่ยเวลาเราอ่านมันจะเข้าไปในวิญญาณจิตความคิดจิตใจของเรา ขึ้นนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ต้องทำด้วยความเต็มใจ เหมือนถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่กระทำ ข้อยี่สิบสี่ ถ้า เอเมนเก่งมากเลยนะฮะ เห็นไหมว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเพราะฉะนั้นเวลา เรา เรามีส่วนหรือได้โอกาสในการได้กระทำสิ่งใดเนี่ย ไม่ว่าแต่คุณแม่บอกให้ไปตักน้ำเข้าตู้เย็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือให้เราคิดว่ามันเป็นโอกาสได้รับบำเหน็จด้วยนะ เพราะบางทีมันไม่ว่าทำสิ่งใดนะไม่ได้บอกว่าไปทำเอ่อเขาเรียกชีวิตคริสเตียนมันชีวิตที่เขาเปิดเปิดโอกาสให้ได้รับบำเหน็จจากพระเจ้าความหมายของพระองค์ ความหมายของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ การนมัสการพระเจ้าเนี่ยมาจากการถวายตัวและนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง นั่นหมายความว่าทุกสิ่งที่เรากระทำถือว่าเป็นการนมัสการพระเจ้า ไม่ได้เฉพาะวันอาทิตย์ในการการนมัสการพระเจ้าเท่านั้นการนมัสการวันอาทิตย์คือการประชุมในการนมัสการรวมกันที่ที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้น ในระหว่างสัปดาห์ส่วนชีวิตประจำวันของเรา แบบเดียวกัน เป็นการนมัสการพระเจ้าเมื่อเรานมัสการพระเจ้าพระเจ้าพอพระทัย เพราะเราทำดี ตักน้ำให้คุณแม่คุณแม่จะได้ไม่เหนื่อยเพราะคุณแม่ซักผ้าอยู่อ่ะเงี้ย ช่วยเหลือซึ่งกันนะคือผมกำลังชี้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องว่าเราจะต้องมายืนบนโพเดียมแล้วทำนู่นทำนี่นะ มันเป็นเรื่องไม่ว่าเราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆทั้งคนเห็นไม่เห็น ให้มีความสุข กับสิ่งที่เราทำเพราะเรากำลังทำให้กับพระเจ้า เวลาเราทำอะไรให้กับคนที่เรารักเนี่ย มันแบบถวายหัวเลยนะบางคนเขาพูดเนี่ยใช่ไหม เรารักใครเราก็ถวายตัวให้กับคนนั้นอ่ะคือมันต้องการให้คนนั้นได้รับสิ่งดีที่เราได้กระทำให้ นะความหมายเป็นเป็นแบบนั้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างท่าทีของผู้ที่จะรับบำเหน็จ สิ่งนี้อยากให้เป็นชีวิตจิตใจของท่านเลยคือความสัตย์ซื่อนะฮะ ความสัตย์ซื่อมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าพระเจ้าชูดอ่ะ ถ้าอ่านพระคัมภีร์ส่วนใหญ่เนี่ยพระองค์จะบอกว่าคนนี้สัตย์ซื่อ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 เราจะให้มันเป็นสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อมันเป็นส่วนผสมของบำเหน็จที่เต็มขนาด ท่านต้องเอาลักษณะอย่างนี้อย่าทิกกี้เวลาทำอะไรพูดพูดตรงพูดตรงในที่นี้ด้วยความสุภาพนะด้วยความรักไม่ได้พูดตรงแบบขวานผ่าซากพูดในไม่ใช่ปิ้นป้อนอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่นิสัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องสัตย์ซื่อมี วันหนึ่งคุณพ่อ ต้องการยกธุรกิจให้ลูกสานต่อลูกสามคน มีพี่ชะมีพี่คนโตคนกลางและคนเล็ก ต้องการดูว่าใครสัตย์ซื่อ แล้วก็จะเอาธุรกิจให้ แล้วก็เอาเมล็ดให้ ให้ให้กับลูกสามคนไปปลูกในกระถาง บอกว่า อีกเดือนหนึ่งกลับมาและให้พ่อ ดูว่าเป็นยังไง พ่อก็ไม่ได้บอกว่าจะให้ทำอะไรนะ แต่เขาก็ไปปลูก พอเดือนหนึ่งกลับมา ลูกสามคนยืนเรียง พี่ชายคนโตโหพุ่มเลยอะ เป็นพุ่มสวยงาม คนกลางก็ไม่แพ้โอ้เกือบออกดอกออกผลละเดือนเดือนหนึ่ง ส่วนคนเล็ก มีแต่กระถางเปล่าพี่ๆมองก็ยิ้ม <laughs> ไอ้คนเล็ก พอพ่อมาดู เออลูกทั้งสามเอาเอาต้นไม้ให้พ่อดูหน่อย พ่อก็อืม โอเค ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าพ่อยก ธุรกิจให้ลูกคนเล็ก คือพ่อเนี่ยเอาเมล็ดที่อบแห้ง สามเมล็ดไปให้ลูก ไอ้อบแห้งมันไม่เกิดไงลูกมันไม่เกิดเพราะมันแห้งมันตาย แต่ลูกสัตย์ซื่อมากมันไม่เกิด แต่แต่ลูกลูกคนโตคนกลางเนี่ยกลับเกิดแสดงว่าอะไรไม่สัตย์ซื่อ ไปเอาเมล็ดปลอมมามาปลูก เพื่ออยากจะได้ธุรกิจไม่ใช่ เห็นไหมคือ คือ เราเนี่ยพระเจ้ารู้ ว่าควรจะยกมรดกให้ใคร มรดกฝ่ายวิญญาณท่านได้อยู่แล้วนะแต่เรื่องบำเหน็จอะ ในโลกนี้โลกหน้า ความหมายเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นความสัตย์ซื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบเอ็ดว่า เออผมยกตัวอย่างแบบเครียดๆนี่ดีนะ แบบตลกนี่พี่น้องไม่ค่อยตลก <laughs> อาเมนมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบเอ็ดว่า นายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นทาสที่สัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าดูแลสิ่งมากของมากและจงเปรมปรีเป็นสุขกับนายของท่านเถิดเห็นไหม คือถ้าเราสัตย์ซื่อนี่มันมันไม่ตายความสัตย์ซื่อ มันจะช่วยชีวิตของเราแล้วช่วยให้เราได้รับพระพรได้ไหมครับ ต่อมาตัวอย่างก็คือมีความเชื่อว่าสิ่งที่ทำจะได้รับ คือเราต้องเป็นคิดอย่างเงี้ย เราไม่ไม่เห็นเลยเนี่ยคือเราไม่ได้อารมณ์แบบไม่เห็นไม่เห็นสักทีไม่เห็นสักที ท่าทีที่อยากจะได้เนี่ยมันกลายเป็นไปขัดขวางนะ คือเราต้องทำแบบธรรมชาติเลย ถือว่าเป็นพร นะเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นพร นะออกแรงก็ถือว่าเป็นพร ถวายทรัพย์ก็ถือว่าเป็นพร มีส่วนรับใช้ก็ถือว่าเป็นพร ช่วยเหลือสังคมเป็นพรคือคือเราต้องต้องต้องคิดอย่างเงี้ยและไอ้สิ่งที่เราทำน่ะ มันเป็นหลักการหว่าน ไอ้ความเป็นพรมันจะกลายเป็นสิ่งที่ค้ำจุนชีวิตของท่าน ขึ้นในแต่ละเรื่องแต่เรื่องของชีวิต ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พูดถึงโมเสสโมเสสว่าท่านฮีบรูบอกว่าท่านเลือกร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนของพระเจ้าแทนการเริงสำราญในความชั่วนะ ข้อยี่สิบบอกว่าท่านถือว่าการอดทนต่อการอัปยศเพื่อพระคริสต์ ประเสริฐกว่าทรัพย์สมบัติของอียิปต์เพราะท่านหวังจะได้รับบำเหน็จที่จะได้รับนั้น เห็นไหม ท่านเลือก คือเวลาเลือกเนี่ย ผมถามเมื่อกี้เอ้ยน้องคนนั้นบอกว่าจะมาทำไมไม่มา เขาบอกเออพอดีเขาเลือกที่จะไปตรงนั้นอะไรตรงนั้นหมายความว่า อ่าไม่ไม่ไม่พูดเดี๋ยวพี่น้องจะรู้ว่าเป็นใคร ก็ประมาณคือคือมันเลือกเลือก เลือกเขาก็ได้ของเขาต้องแบบนั้นนะ แต่ถ้าเราเลือกเนี่ยเราเข้าใจว่าเรื่องบำเหน็จไง เห็นไหม เนี่ยผมอยากให้เขาได้รับแต่ว่าเขากลับเลือก การเลือกเป็นการหว่านชนิดหนึ่ง เราหว่านอะไรหรือเราเลือกอะไรวันหนึ่งเราจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าเราอยากกินมังคุด เราต้อง รู้ว่าสิ่งที่เรา หว่านลงไปในดินนั้นคือเมล็ดมังคุด มันไม่เห็นหรอก ตอนหว่านทิ้งไปเนี่ย อีกสักปีหนึ่งสองปี เราได้กินมังคุด เพราะเราเลือกที่จะหว่านมังคุดเพราะเราหวังที่กินมังคุด ถ้าคุณอยากจะกินมังคุด คุณไปหว่าน พริกไม่มีทางได้กิน ความหมายเป็นแบบนั้นคืออยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกที่เราหวังที่จะได้รับบำเหน็จ <laughs> อันนี้มันก็ต้องผ่านอะไรบางอย่างที่เราเรียนมาสี่บท เพื่อเราจะได้รับบำเหน็จ ตัดสินใจตามนั้นเลือกตามนั้นเอเมนไหม เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ต่อมาคือคนที่จะได้รับเนี่ยก็ต้องไม่ย่อท้อง่ายๆด้วยนะ ไม่ย่อท้อง่ายๆสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงสิบแปดบอกว่า เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไปแต่จิตใจภายในของเราก็ยังจำเริญใหม่ขึ้นทุกวัน เพราะว่าความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆซึ่งเรารับประเดี๋ยวเดียวจะทำให้เราได้รับศักดิ์ศรีอันถาวรมากหาที่เปรียบมิได้ เปาโลว่าประเดี๋ยวเดียว พี่น้องต้องคิดอย่างนี้ให้ได้ Life is short but eternal life is long หมายความว่า คือชีวิตล่ะมันไปเดี๋ยวเดียว ไม่กี่ปีแต่ละคน ผมไม่ชอบที่สุดคือไปจัดงานไว้อะไร ไม่ไม่ชอบไปงานแบบนี้ แล้ว มันช็อตมันมันสั้น แต่ eternal life คือชีวิตนิรันดร์มันหลอง เวลาเราเราคิดเนี่ย อดเปรี้ยวว่ากินหวานเนี่ยพูดง่าย อดทนหน่อย อย่าขี้แย พอมีอะไรหน่อยไม่ถูกใจหนีละไปละ อดทนหน่อย เอเมนไหม ฝึกความอดทนนาน เห็นแก่อาณาจักรของพระเจ้าเห็นแก่คนที่รักเรา เห็นแก่พี่น้อง เห็นแก่คริสตจักรอะไรทำนองนี้เอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้น เรา ชีวิตนี้มันมันประมาณนึงอะแต่ว่าเมื่อเทียบกับชีวิตนิรันดร์หาที่เปรียบไม่ได้ เอเมนไหม ทนอีกนิด แล้วท่านจะเห็นพระพรอันยิ่งใหญ่เอเมนไหมแม้แต่บำเหน็จบนโลกนี้นะแล้วท่านจะเห็นบำเหน็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน อดทนให้เป็น นะครับ ในข้อข้อสิบแปดจึงบอกว่าเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นแก่อะไรแต่เห็นแก่สิ่งสิ่งที่เป็นถาวรนิรันดร์พี่น้องต้องมองเห็นในสิ่งที่เป็นนิรันดร์ให้ได้ eternal life ความเป็นนิรันดร์ ต่อมา มีความหวังที่จะได้รับ ความหวังที่จะได้รับเนี่ยเป็นความหวังแบบไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนะ แกว่งขาไปเล่นๆไปวันๆไม่ใช่ความหมายเป็นนั้นแต่หมายถึงว่าแม้เจออุปสรรคปัญหา ยังหวัง ที่จะได้รับสิ่งที่ พระเจ้าสัญญาเอาไว้ วันนี้ยังไม่เห็น ความหมายอย่างเงี้ย คือก่อนที่เรามาอยู่ตรงนี้นะ มามาอยู่ค่ายเนี่ย ย้อนไป เดือนหนึ่งเนี่ย คนทำงานค่ายเนี่ยไม่ได้หลับไม่นอน เขาไม่รู้หรอกมันจะออกมาดีแบบเนี้ย คือหวังว่ามันจะออกมาแบบเนี้ยความหมายไหม ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราไม่รู้หรอกว่าไอ้มันจะได้มันจะได้เห็นบำเหน็จที่อยู่ตรงนั้น ถ้าเราสัตย์ซื่อไปเรื่อยเนี่ย เราต้องมีความหวังแบบนี้ความหมายคือให้มีความสุขเลย ให้มีความสุขกับชีวิตที่เราจะได้รับเลย เพราะเราได้รับแล้วไง ถ้าเราหว่านอย่างถูกต้องนะ มังคุดวันหนึ่งเราจะได้กินอยู่แล้วให้มีความสุขกับการที่รดน้ำพรวนดินมันแล้วกำจัดวัชพืชไอ้นิสัยไม่ดีต่างๆเรื่องอะไรต่างๆวันหนึ่งเราได้กินมังคุด ให้มีความสุขกับมันเลย ให้มีความสุขกับชีวิตเลย อย่าไปเศร้าสร้อย เห็นเขามีแต่เรายังไม่มีไม่มีปัญหาวันหนึ่งแล้วก็จะมีเหมือนเขา เพราะเราเป็นลูกพระเจ้าเหมือนกันไง พระเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แต่พระเจ้าให้แบบนี้ให้แบบว่าความสามารถของเราทำไมพระเจ้าไม่ให้เราเป็นมหาเศรษฐีเป็นไปได้ไหมว่าความสามารถของเรา manage การเงินแบบมหาเศรษฐีไม่เป็น เหมือนบางคนที่ที่รวยมากๆเหมือนนักฟุตบอลที่รวยมหาศาลอยู่ๆไม่กี่ปีจนเลยอาจจะจนได้ไงรวยขนาดนี้ใช้เงินไม่เป็น ความหมายอ่ะ เพราะพระเจ้าก็ให้ตามความสามารถก็มีความสุขกับการเงินในกระเป๋าเราตอนนี้เลย ที่มีอยู่ความหมายเป็นแบบหรือมีความสุขกับการหน้าที่การงานของเราตรงนี้เลย ผมพูดหลายครั้งว่าการงานแต่ละคนไม่ได้แตกต่างกันนะการงานที่มีอยู่เพื่อช่วยเหลือกันและกัน เหมือนอวัยวะ เพราะที่ผมเปรียบเทียบเอ้ยนิ้วใส่แหวนไว้โอ้ยตาไม่ได้ใส่ไว้กี่ตาตาร้อนไง ทั้งที่มันกายเดียวกัน เราต้องภูมิใจกับความสวยงามแต่ละบุคคล ที่เขามีเขาเป็นเอเมนไหม เอเมนต้องรู้จักภูมิใจดีใจกับคนอย่างจริงใจ และวันหนึ่งท่านก็จะได้รับความจริงใจอย่างนั้นด้วยคือได้รับความชื่นชมเอเมนไหม เอเมนสรรเสริญพระเจ้า สองทิโมธีบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงข้อแปดว่า ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังและได้แข่งขันอย่างถึงที่สุดข้าพเจ้ารักษาความเชื่อไว้แล้วต่อแต่นี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมจะเป็นของข้าพเจ้าซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าพิพากษาอันชอบธรรมจะประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้นและไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่ทรงประทานแก่บรรดา ทั้งคนทั้งปวงที่ยินดี ในการเสด็จมาของพระองค์เห็นไหม เมื่อพระองค์มาเนี่ย พระเจ้าไม่ได้ให้เฉพาะบางคนให้ทุกคนที่ผมบอกทุกคนได้รับอยู่แล้ว มุมของความสว่างที่ผมบอกอะที่มันเป็นมงกุฎอะไม่ใช่ว่าคนนี้ได้มงกุฎมันได้รวมกันหมดเหมือนตรีกานุภาพเหมือนมนุษย์สามส่วนที่ผมบอกอะเราเป็นกายเดียวแต่มีสามส่วนเพราะ มงกุฎเหมือนกันไอ้ไอ้มงกุฎเดียวแต่มันห้าเพราะว่าพระคัมภีร์บางทีเขียนบอกว่าแยกอย่างนี้ไม่เป็นนะแยกอย่างนี้ไม่ได้มันก็เลยต้องยกตัวอย่างเป็นภาพฝ่ายวิญญาณให้เราเห็น คือเราก็จะได้รับมุมนั้นมุมนี้ที่เราได้ลงแรงกระทำ ในวันที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ ในตอนที่พระเยซูคริสต์มาพระองค์ก็จะให้เราได้รับเอเมน เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ต่อมา มีความภาคเพียรด้วย ภาคเพียรด้วย คือ บำเหน็จมันเป็นเรื่องการกระทำนะอย่าลืมมรดกนี่มันเป็นเรื่องของการให้เปล่าให้ให้มาให้มาจากพ่อของเราคือพระเยซูคริสต์ที่กระทำให้กับเราตายแล้วให้กับเรานั่นเราได้รับอยู่แล้วแต่บำเหน็จในการกระทำเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นคำแต่ละคำที่บอกว่าอ้าวจะได้รับบำเหน็จมันทำไมดูเหมือน ดูเหมือนมันมันไม่ได้ง่าย บางบางทีก็คือว่า อะไรที่ได้รับมันต้องผ่านการทดสอบเพื่อได้รับคุณภาพอ่ะ เหมือนเหมือนเราสร้างชีวิตด้วยรากฐานด้วยทองคำแม้ว่าไฟมาเผาขนาดไหนมันก็ยังคงอยู่ความหมายเป็นแบบนั้น เพราะชีวิตของเราเนี่ยเราต้องฝึกตนเองให้ให้ทนสักนิดนึงอ่ะ นะ ทนเพื่อจะได้รับสักนิดนึง อย่าอ่อนแอมากทนสักนิดฝึกตนเองขอบคุณพระเจ้าเราเรียนรู้ว่าอะไรมันบกพร่องแก้ไขถ้าเป็นตัวเราเราก็พัฒนาแก้ไขถ้าถ้าเป็นตัวคนอื่นมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เราเราต้องปรับตัวเราให้ได้โดยอะไรเอาหลักการของพระเจ้ามาใช้คืออะไรให้อภัย ให้อภัยก็ เป็นตัวอภัยกี่ทีพระเยซูเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบแล้ว no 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 เสมอไป อ่ะเราก็ต้องฝึก ให้อภัยจนจนเขาเรียกว่าไม่ใช่ตายด้านนะจนจนเราเราฝึกไม่พระคัมภีร์ว่าไม่ใช่แค่แค่อภัยแต่แสดงความได้ความรักหรือความดีต่อเขาด้วย พระคัมภีร์บอกว่าอธิษฐานเผื่อเขา และทำดีกับเขาให้กับเขา เราอธิษฐานเผื่อคนที่มันไม่ดีให้กับเราได้ยังไง เราก็ต้องตัดสินใจทำตามพระวจนะไงเมื่อเราอธิษฐานบ่อยๆนะพระเจ้าจะทำงานให้เขาปรับเปลี่ยนเอง เพราะเราปรับเปลี่ยนเขาไม่ได้ เพราะบางทีเราปรับปรับเปลี่ยนคนข้างๆไม่ได้เราต้องฝากไว้กับพระเจ้านะพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าจะต่อสู้แทนเราคือพระเจ้าจะแก้ไขปัญหาแทนเราบางทีเราเป็นศิษยาบาลปัญหาเยอะแยะเราก็ทำไม่ได้เพราะเราต้องฝากไว้กับพระเจ้า แต่ที่ของเราคืออธิษฐานและทำดี ทำดีต่อไปรับใช้ต่อไป ยิ้มต่อไป อย่าให้ความชั่วชนะความดีพระคัมภีร์บอก อย่าให้ความชั่วมาโมโหขนฉุนเฉียวหรือว่าขมขื่น ศิษยาภิบาลส่วนใหญ่มักขมขื่นใจ ระเบิดเอาเพราะเราไม่เป็นเหมือนเราไม่เป็นเหมือนใครไม่เหมือนเหมือนใครๆ เราเป็นแบบที่เราตัดสินใจทำแบบพระเจ้าให้ทำเอเมนไหม เอเมน สรรเสริญพระเจ้า ฟิลิปปีผมอ่านไปได้ยังฮะฟิลิปปีบทสามข้อสิบสามถึงสิบสี่ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือฉวยไว้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นไปเสียและโน้มตัวไป หาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในองค์พระเยซูคริสต์เรียกให้ข้าพเจ้าไปรับเห็นไหม ในวันนั้นพระเจ้าจะ มอบให้เรียกเราแต่ละชื่อแต่ละชื่อ เห็นไหม เพราะความภาคเพียรเนี่ย ความหมายมันคือ ล้มลุกคลุกคลานแต่ไม่ล้มเลิก ล้มลุกคลุกคลานแต่ไม่ล้มเลิก จอห์นแม็กซ์เวลล์บอกว่าถ้าล้มก็ให้มันล้มไปข้างหน้า อย่าล้มไปข้างหลัง เพราะการล้มไปข้างหน้าอย่างน้อยมันก็กระตึบหนึ่งใกล้เคียงเป้าหมายไปอีกกระตึบหนึ่ง หัวไม่โนนะ <laughs> ล้มไปข้างหลังนี่มันมันไม่ไปข้างหน้าถ้าล้มก็ล้มล้มไปข้างหน้าความหมายของคำเป็นข้อคิดเฉยๆนะ เราไม่ล้มหรอก เรานั้นหนังเหนียวเห็นไหม เพราะพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับเรา ใครจะต่อสู้เราได้ <laughs> นะ เอเมนสรรเสริญพระเจ้า เอาละใกล้จะจบแล้วครับ มั่นคงตราบ วันตาย วิวรณ์บทที่สองข้อสิบว่าอย่ากลัวความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นกับที่จะได้รับนั้นนี่เนี่ยมารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพียงเพื่อจะลองใจเจ้า และคือคือมันทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมีแต่ทดลองเอ้ยเอ้ย หลอกลวงเราเนี่ยปานนี้เจ้าเจ้าทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ทรมานอยู่สิบวันแต่เจ้าจงมีใจมั่นคงอยู่ตราบเท่าวันตาย และมงกุฎแห่งชีวิต ให้เราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้กับเจ้า นะ คือสิ่งที่เราตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกอยู่เสมอแม้เจ็บปวดมันจะได้รับรางวัล จะได้รับบำเหน็จ คือ การตัดสินใจแต่ละเรื่องผมในอดีตผม ผมเจ็บนะผมจะตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างหรืออภัยหรือหรือจะอะไรบางอย่างเนี่ย คือคนไม่ถูกฝึกเนี่ยมันจะเจ็บ พอเราเลยผ่านตรงนั้นไปแล้วเรามีความรักเราเติบโตภายในแล้วเนี่ยคือเล็กน้อยๆมันไม่เจ็บละ มันมีแต่เขาเรียกเหมือนมันเด็กเด็กมาทำอะไรไม่ดีเราเราก็น่ารัก เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก การฝึกเนี่ยเราจะเกิดความเขาเรียกว่า มีความเสถียรภาพ ของการดำเนินชีวิต และนั่นอ่ะทำให้เราสามารถรักรักษาบำเหน็จได้เยอะไม่เทกระจาดแต่รักษาบำเหน็จที่มาจากพระเจ้า ก็คือรางวัลที่มาจากพระองค์นั่นเอเมน สุดท้ายก็คือพันธสัญญาของพระเจ้าคือเราต้องเชื่อว่าสิ่งที่พระองค์พูดนั้นเป็นจริงเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสมันเป็นจริงทุกเรื่อง และพระองค์บอกว่าจะให้บำเหน็จมันก็มี ตั้งแต่พระองค์บอกว่าไปนู่นเราเรามีดินแดนพันธสัญญาพวกไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ กบฏก็กบฏเพราะเขาไม่เชื่อ เพราะพวกที่เชื่อก็ได้เข้าความหมายเป็นแบบนั้น เพราะพระเจ้าก็บอกว่า นี่เราจะเรียกมารับบำเหน็จ มันก็มี สำหรับให้กับเราอย่างแน่นอน วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบสองบอกว่า ดูเถิดเรามาเราจะมาในเร็วๆนี้และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วยเพื่อตอบแทนการกระทำทุกคนเอเมน เอเมน ขอจบด้วยคำที่พูดตั้งแต่แรกของของหัวข้อไฮไลท์ที่ผมได้ เรื่องนี้แล้วมาสอนพี่น้องนะครับคือสองยอห์นบท สองยอห์นข้อแปดนะครับเพราะมันมีบทเดียวบอกว่า จงอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม ตัวให้ดีเพื่อว่าพวกท่านจะไม่สูญเสียสิ่งที่ท่านได้ทำมาแล้วแต่จะได้รับบำเหน็จเต็มที่ เอเมน อ่านอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม จงระวังตัวให้ดีเพื่อว่าพวกท่านจะไม่สูญเสียสิ่งที่ท่านทำมาแล้วแต่จะได้รับบำเหน็จเต็มที่ ภาษาเดิมคือเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอเมน สุดท้ายตัวอย่าง ของ ป้าย ติดที่หลุมฝังศพใช่ไหมถ้าพี่น้องไปหลุมฝังศพคริสเตียนหรือว่าของของอื่นก็ก็โดยประมาณนี้นะฮะ เราจะเห็นเขาจะเขียนชะตามรณะใช่ไหมถ้าเป็นคริสต์ก็บอกว่าเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่มันเป็นเล้งเวลาของชีวิตคน ว่าคนนั้น ทำอะไรไว้บ้าง มันก็จะเป็นสิ่งที่ประวัติศาสตร์ที่พูดว่าคนนั้นเป็นยังไง ภาพแบบเดียวกัน ที่ผมพูดตั้งแต่เริ่มต้นว่าชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่เปิดโอกาสรับบำเหน็จ ที่มาจากพระเจ้า โอกาสที่เปิดรับก็คือหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตของเรา ในการที่ดำเนินกับพระเจ้าโดย มีท่าทีที่เห็นคุณค่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์เห็นคุณค่านั่นแหละคือบำเหน็จที่เราจะได้รับ และมันไม่ใช่เรื่องของชีวิตยืนยาวนะ คนที่ดูแลตนเองอย่างดีกินวิตามินอย่างดี สนใจตัวเองก็จะได้เปรียบเรื่องชีวิตยืนยาวแต่ถ้าชีวิตยืนยาวแล้วคุณไม่ทำอะไรก็ไม่ได้รับบำเหน็จนะ มันไม่ใช่เรื่องชีวิตยืนยาว เด็กที่เกิดมาไม่เท่าไหร่แล้วเสียชีวิตแต่ว่าเขาเขาช่วยครูเด็กในในคริสตจักรเด็กเขาเขาได้รับบำเหน็จเยอะกว่านะ คือมันเป็นเรื่องที่มีท่าที ที่ถูกต้องว่า เรา กระทำแต่ละสิ่งไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใด ให้เกียรติกับสิ่งที่เราทำนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นั่นแหละคือบำเหน็จ ผมไม่ได้ว่าทุกคนจะมีหลุมฝังศพนะผมภาวนาตัวผมเองตั้งแต่แรกวันแรกที่เชื่อมีคนมาถามผมว่าอาจารย์ไม่ใช่ผมเฮ้ยโป ก่อนตายจะเขียนคำว่าอะไรหน้าหลุมฝังศพผม no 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 ผมไม่ตาย <laughs> ผมพูดอย่างนี้เลยนะ ผมว่าพระเยซูจะมารับผมไป ผมพูดอย่างนี้เลยใครจะไปเขียนเขียนทำไม <laughs> พระเยซูจะรับผมไปเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องวอรี่ ใช้ชีวิตที่ที่ที่มีให้มีความสุข เพราะเราจะได้รับบำเหน็จอยู่แล้ว เพราะเวลาเราคิดเราทำเนี่ยเราทำเพราะว่าเราอยากให้พระเจ้าได้รับเกียรติไงเห็นไหมท่านมาค่ายท่านคิดแบบนี้ถูกไหม ถ้าไม่คิดตรงนี้เรากลับไปแล้วก็เสียสูญเสียบำเหน็จสิเรามาแล้วก็คือทำเหมือนกันมันนั่งสามวันเหมือนกันอ่ะพอเข้าใจไหม เราก็ได้รับบำเหน็จ นั่นแหละชีวิตมีความสุขเห็นไหมครับ นะกลับไปนี้จะเห็นบำเหน็จอย่างเต็มขนาดเลยเอเมน เอเมนเอาละให้เราลุกขึ้นอธิษฐานสุดท้ายด้วยกัน